ขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งต่อการจากไปของแม่ผ่องผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติท่านเสียชีวิตเมื่อเช้าวันนี้คือวันที่ หก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีที่บ้านพักในหมู่บ้านประภัสสรพุทธมณฑลสายห้าหลังจากเข้าโรงพยาบาลมาได้สามคืนลูกหลานและลูกศิษย์ลูกหานำศพของท่านไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมตามที่แม่ได้สั่งเอาไว้แต่ตอนนี้ทางวัดมีงานจึงได้เก็บศพท่านไว้ในโรงเย็นก่อนที่อาคาร แปดสิบสี่ ปีวัดไร่ขิงพระอารามหลวงกำหนดพิธีบำเพ็ญกุศลศพผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดไร่ขิงพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมสวดพระอภิธรรมศพเวลา สิบเก้านาฬิกาของทุกคืนวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกามีพิธีรดน้ำศพเวลา สิบเจ็ดนาฬิกามีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบ